สวัสดีค่ะพลอยค่ะจากร้านบอยรถบ้านนะคะ พบกับพลอยอีกแล้วนะคะ ในช่วงรีวิวรถสวยรถเข้าใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ร้านบอยรถบ้านของเรานะคะ มีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ สวยๆเข้ามาใหม่ค่ะ วันนี้พลอยจะมานำเสนอนะคะ รถ Eco Car Style Hatchback ค่ะลูกค้าที่น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยสไตล์สวยนะคะ สไตล์เท่เป็นรุ่นแฮชแบ็กที่สร้างยอดขายให้กับค่าย Mazda อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็คือเจ้า Mazda 2 ค่ะ คันนี้เลยค่ะลูกค้า คันนี้จะเป็น Mazda 2 นะคะ 1.3 นะคะ SKYACTIV Sport High Connect ค่ะลูกค้า คันนี้ปี 2015 เลยค่ะ ก็คือปียังใหม่อยู่นะคะสำหรับคันนี้เกียร์อัตโนมัตินะคะ คันนี้ขอบอกว่ารูปร่างรูปทรงของเขาเนี่ยสวยมากๆ สไตล์เท่นะคะ ลูกค้าคันนี้งานประกอบดีขับดีนะคะ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ ออปชั่นมาเต็มเลยค่ะ ข้างในเดี๋ยวพลอยจะพาไปชมนะคะ ก็คือ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีค่ะ ลูกค้าคันนี้เดี๋ยวเราไปดูการออกแบบ ภายนอกของคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้ Mazda 2 คันนี้มาด้วยสีน้ำเงินโอ้โหจะบอกว่าสีเนี้ยหายากค่ะลูกค้าแล้วก็เป็นสีที่ ลูกค้าเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นตามท้องถนนต้องเป็นคนที่แบบว่าชอบจริงๆ แล้วก็สีถูกโฉลกนะคะ ลูกค้าเอาคันนี้ไปรับรองนะคะ สวยมากๆเด่นมากๆเลยค่ะค่ะ การออกแบบข้างนอกก็คือโคมไฟของเขาก็จะเป็นโคมไฟแบบ multi-reflector แบบฮาโลเจนค่ะลูกค้า แล้วก็กระจังหน้าเขามาสวยๆแบบนี้เลยนี่ มีลายคาร์บอนมาให้ด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วค่ะสำหรับ คันนี้นะคะโอ้โหออปชั่นเต็มมากๆค่ะ ไปดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้จะมาพร้อมล้อแม็กอลลอยขนาด 15 นิ้วจากโรงงานเลยค่ะล้อแม็กอยู่ในสภาพดีนะคะ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทอะไรต่างๆนะคะ อยู่ในสภาพสวยงามค่ะ ลูกค้า ต่อไปนะคะเรามาดูนี่ค่ะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถสวยงามมากๆ คันนี้ตกแต่งฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วพร้อมใช้งานและจะมีคิ้วกันสาดมาให้ค่ะลูกค้ากระจกก็จะเป็นของ Mazda เลยนะคะลูกค้า นี่เราไปดูโครงสร้างภายในสำหรับตัวนี้นะคะของเขาจะเป็น กุญแจแบบ Smart Keyless แล้วนะคะ แต่คันนี้ก็คือต้องกดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถเปิดได้เป็น Smart Keyless ทันสมัยมากๆค่ะมาดูแผงประตูกันบ้างนะคะ แผงประตูสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แผงประตูเดิมแน่นอนน็อตยังไม่เคยขยับนะคะลูกค้ารับประกันโครงสร้างเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะ นี่ค่ะลูกค้าแล้วก็ยังมี ดูน็อตต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ข้างหน้าข้างหลังนี่ค่ะ ฝากระโปรงหลัง นี่ค่ะ แผงประตูเดิมๆสวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โครงสร้างก็คือเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ดีไซน์เก๋ไก๋สไตล์แฮชแบ็กลูกค้าหากันเยอะนะคะสำหรับรถแฮชแบ็กสำหรับ Mazda คันนี้โคมไฟนะคะ ก็จะเป็นโคมไฟท้ายแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ข้างบนก็จะมีไฟเบรกตรงที่ 3 เสาอากาศนะคะ ลูกค้า มีกล้องนะคะ กล้องส่องหลังให้ด้วย นี่ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปชมห้องสัมภาระท้ายกันนะคะสำหรับห้องสัมภาระท้ายสไตล์ แฮชแบ็กนี่ค่ะลูกค้าเปิดออกมา ตัวนี้สามารถถอดเก็บได้ถ้าลูกค้า ไม่ชอบนะคะ ก็คือเอาไว้ปิดเวลาวางของข้างล่างนะคะ ก็จะเป็น ยางอะไหล่เครื่องมือในการถอดล้อแม่แรงอยู่ครบถ้วนค่ะลูกค้า นี่จ้าแล้วก็คันนี้ เป็นรถแฮชแบ็กนะคะลูกค้ามันสามารถที่จะพับเบาะได้ 60-40 ก็คือ อเนกประสงค์นะคะไซส์แฮชแบ็กแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูกว้างๆนะคะ นะแป๊บนึง แค่กดปุ่มค่ะลูกค้า ลองส่องได้เลยค่ะ ข้างล่างก็จะกว้างแบบนี้เลยแค่กดปุ่มก็จะพับแบบ 60-40 ได้ อันนี้ก็คือพับเก็บได้นะคะ ถ้าไม่ชอบนะคะ อันนี้ก็คือสไตล์แฮชแบ็กของ Mazda ก็คือสวยงามสปอร์ตหรูหรานะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปชมด้านในตัวรถกัน เพราะว่าของเขาจะมีออปชั่นจัดเต็มค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ พาไปชมกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ค่ะสำหรับตอนนี้เราก็จะพามาดูด้านในของตัวรถคันนี้นะคะสำหรับคันนี้ข้างในออกแบบโทนสีดำสปอร์ตหรูหรา เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนี่ค่ะเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายแดง สวยงามมากๆเลย สภาพการใช้งานก็มีรอยยับนิดหน่อยตามการใช้งาน แต่ว่าไม่มีรอยฉีกขาดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า จะขอบอกว่าข้างในเขาออปชั่นจัดเต็มมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบปุ่ม Start นี่ Push Start นะคะ ลูกค้ากระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แล้วก็จะมีระบบ idling stop ค่ะลูกค้าก็คือเวลาจอดไฟลงไฟแดงเนี่ย ก็คือเครื่องยนต์มันจะดับนี่มาดับเครื่องให้แบบว่าเสียงเงียบนะคะ ลูกค้าแล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันเป็น idling stop สามารถปิดเปิดได้ค่ะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านแบบนี้นะคะ มีพวงมาลัย multifunction นี่ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยมีบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ เลขกิโลค่ะลูกค้า คันนี้แค่แสนนิด ๆ เท่านั้นเองค่ะ ปี 2015 ถือได้ว่า เหมาะสมนะคะสำหรับรถ 2015 ไมล์แสนนิด ๆ นะคะ ถือว่าใช้งานได้ตามปกติค่ะลูกค้า และหน้าจอเครื่องเสียงนะคะของเขาจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะจะเป็นเครื่องเสียงหน้าจอแบบ touch screen นะคะ มีระบบนำทาง Navigator มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะและสำหรับคันนี้นะคะ Mazda 2 คันนี้ออปชั่นจัดเต็มอย่างที่บอก ก็จะมีจอตรงนี้ด้วย เขาเรียกว่าจอ Active Driving Display ก็จะเป็นจอบอกความเร็วค่ะลูกค้านี่มันจะมีบอกความเร็วให้เวลาเราวิ่งไปนะคะ ก็คือทันสมัยมากๆเลยค่ะคันนี้นี่จะเป็นจอเล็กๆอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ระบบแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์ออโต้แบบนี้ค่ะ มีช่องเชื่อมต่อ USB AUX นะคะ ครบเลย เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ลูกค้ามีเกียร์สปอร์ตให้เล่นด้วยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มมากๆ คันนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะลูกค้า ตรงนี้เขาเรียกว่าปุ่ม Center Commander ค่ะลูกค้า เป็นปุ่มควบคุมอัจฉริยะ อันนี้จะสามารถควบคุมตรงหน้าจอได้ค่ะ คือลูกค้าคนไหนที่ขับรถอยู่เราก็เอามือมาหมุนตรงปุ่ม Center Commander ตัวนี้แล้วก็จะไปที่หน้าจอเนี่ยค่ะ ควบคุมอัจฉริยะที่หน้าจอเลย โอ้โห สะดวกสบายมากๆ ก็ไม่ต้องยื่นมือไปที่หน้าจอ ก็สามารถควบคุมตรงปุ่มอัจฉริยะตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า ก็คือออปชั่นเขาจัดเต็มสำหรับ Mazda 2 คันนี้ค่ะ ค่ะ และระบบความปลอดภัยของเขาค่ะลูกค้า ก็มีครบจัดเต็มเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ หรือว่าจะเป็นระบบควบคุมการทรงตัวค่ะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็มีถุงลมคู่หน้าค่ะ ลูกค้าก็คือออปชั่นความปลอดภัยก็จัดเต็มเหมือนกันสำหรับคันนี้ แล้วก็ประหยัดน้ำมันเครื่อง 1.3 เป็น Eco Car อีกคันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะลูกค้า สภาพดีนะคะ ลูกค้า สภาพสวยงามไมล์แค่แสนนิดๆ ลูกค้าคนไหนกำลังมองหา Mazda 2 Hatchback นะคะ ลูกค้าโทรมาได้เลยนะคะ ที่ร้านบอยรถบ้านคันนี้สวยมากๆ สีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้าใหม่ค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปสรุปราคากันนะคะ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่แล้วก็คุ้มมากๆเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Mazda 2 คันนี้ สวยมากๆ สภาพดีมากๆ ช่วงล่างดีนะคะ ลูกค้าขับดีประหยัดน้ำมัน สภาพโอ้โห การใช้งานเนี่ยโอ้โห สวยมากๆเลย คันนี้แนะนำเลยค่ะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็น Mazda 2 รุ่น 1.3 SKYACTIV เป็นเครื่อง SKYACTIV นะคะ ลูกค้าเครื่อง 1.3 ประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ อยู่ที่ 93 แรงม้าค่ะ ลูกค้าก็คือประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23 กิโลลิตรเลยค่ะ คันนี้ก็คือประหยัดมากๆ ลูกค้าคนไหนกำลังมองหาอยู่แนะนำเลยค่ะ ก็คันนี้เขาจะเป็นรุ่นแบบท็อปอะค่ะลูกค้าก็คือจะเป็น รุ่นสปอร์ตนะคะ Sport High Connect เลยปี 2015 สำหรับราคานั้นนะคะคันนี้ที่ร้านบอยรถบ้านของเรานะคะ ให้ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าผ่อนถูกผ่อนสบายแบบนี้พร้อมโปรโมชั่นดีๆที่ร้านบอยรถบ้านก็คือมีช่วยผ่อน 365 วัน 1 ปีเต็มๆนะคะสำหรับคันนี้ช่วยผ่อน 1,000 บาท 12 เดือนเลยทีเดียวค่ะ ผ่อน 6,000 กว่าบาท มีช่วยผ่อนอีก 1,000 ปีแรกผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น ผ่อนถูกผ่อนดีรถดีแบบนี้นะคะ ลูกค้าแนะนำเลยค่ะ ลูกค้ามาทดลองขับมาดูรถได้ที่ร้านบอยรถบ้านนะคะ ลูกค้าและยังมีโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าได้เลือกอีกที่ร้านบอยรถบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนที่ชอบนะคะคันนี้หรือว่าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ หรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะ ช่วยแนะนำลูกค้ามาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายรถ สนใจซื้อรถ สนใจขายรถนะคะ สามารถโทรหาพลอยนะคะ ได้ที่เบอร์ 093 926 2691 นะคะ เรามีค่าแนะนำให้กับลูกค้าที่พามานะคะ ซื้ออยู่ที่ 5,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าพามาหาพลอยได้เลยค่ะ เดี๋ยวพลอยจะมีค่าแนะนำดีๆให้ลูกค้านะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พลอยจะขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ลาไปด้วยรถสวยๆ Mazda 2 สีน้ำเงินคันนี้เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกับพลอยใหม่ในคลิปหน้ากับรถสวยๆดีๆที่ร้านบอยรถบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ